เรามาตามเรื่องนี้กันครับ เรื่องแม่บ้านถูกสวมสิทธิ์ ก็กรณีเรื่องของ เงินเยียวยา ห้าพัน บาทเนี่ยที่ความมันแตกนะครับ ก็เนื่องจากไปลงทะเบียนไม่ได้ลงทะเบียนไม่ได้ก็ปรากฏว่าเขามีชื่ออยู่ประกันสังคมแล้วก็มีชื่อทำงานอยู่ที่ชลประทาน ก็เลยไปสอบถามได้ความว่ามีชื่ออยู่ชลประทานก็เลยไปแจ้งความนะครับ วันนี้เรามีคืบหน้ามาอีก เยอะทีเดียวเรื่องนี้โยงใยหลายฝ่าย หน้ากากจริงๆเบื้องหลังจริงๆมันต้องเอาออกมาให้เห็นกันนะครับ เราลองไปตามดูนะครับว่า จากกรณีเมื่อวันที่สิบห้า เมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ด เมษายนนี่นะครับ นายอโนไทยแดนดงกับ นางขวัญทิชาผาแก้ว ได้เข้าแจ้งความต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองจังหวัดแพร่ ว่าคนทั้งสองเนี่ยถูกสวมสิทธิ์เป็นลูกจ้างชลประทาน ซึ่งก็บอกว่าตนทั้งสองคนไม่รู้เรื่องมาก่อนเลยแล้วไปมีชื่ออยู่ได้ยังไง ที่ชลประทาน ก็เขาก็เล่าเรื่องนะครับว่า ให้การกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าก่อนที่จะมาแจ้งความหรือก่อนที่จะรู้ว่ามีชื่ออยู่ที่ ทำงานอยู่ที่ชลประทานเขาก็บอกว่าได้ไปกู้เงิน กับคนคนนึงล่ะครับ เขาบอกว่าทำงานอยู่ที่ชลประทานชื่อนางอนางอออ่าง ชัดเจนครับนางออ่าง กู้เงินมา สามพัน บาทคนละ สามพัน บาทก็ หกพัน บาทเนาะ สามพัน บาทนี่ต้องเสียดอกเบี้ยให้เขา สิบวันครับหกร้อยบาท ร้อยละยี่สิบแน่นอนชัดเจนเจ๋งเป้ง ร้อยละยี่สิบ ก็ปรากฏว่า เอ่อเอาหลักฐานนะครับ กู้เขาให้กู้จริงเอา เธอไปเปิดบัญชีธนาคารกรุงไทยสาขาบิ๊กซี แล้วก็เอา เอ่ออะไรอะสมุดบัญชีมาแล้วเอาบัตร เอ ที เอ็ม ด้วย บัตร เอ ที เอ็ม ก็ให้เป็นรหัส เก้า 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 หกตัว ทั้งสองคนนั่นแหละครับแล้วเอามาให้เขาเอ่อเขาโหทั้งสองคนนี่ก็ จะต้องการจะกู้เงินนะเนาะก็ต้องทำหมดตามตามทุกอย่างไปถึงปุ๊บนางอนี่ก็ถ่ายรูปไว้คนละใบ ก็ไม่รู้ว่าถ่ายไปทำไมนะงงเหมือนกันเขาว่าอย่างนี้นะ โอ้ยืมเงินแค่ สามพัน บาทนี่เอาทั้งหลักฐานเอาทั้งเปิดบัญชีเอาสมุดบัญชีเอาอะไรของเราไปหมด อย่าง เออเอาไปเอามานี่พอเงินรัฐบาลจะออกมาเยียวยา ห้าพัน ก็จะไปกดลงบัญชีปรากฏว่ามันก็เด้งมา ว่าชื่อไปอยู่ที่ชลประทาน มีทั้งเงินเดือนมีทั้งเงินประกัน เนี่ยเข้าไปประกันสังคมด้วยเออนี่ตามที่เราเสนอข่าวไปแล้ว อ่ะความคืบหน้าเรื่องนี้วันนี้ครับหนึ่งพฤษภาคมผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปสอบถามสำนักงานประกันสังคมจังหวัดแพร่อีกครั้งหนึ่ง โดยนางชาดาลั่นทมทองนักวิชาการงานชำนาญการ สำนักงานประกันสังคมจังหวัดแพร่ก็ได้ให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าว ฟังดีกว่าครับว่าท่านพูดยังไงบ้าง
คือ เรื่องนี้นะคะที่ว่าทางกรมชลประทานโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาแม่ยมนะคะได้ มีการแจ้ง บุคคลเข้ามาเป็นผู้ประกันตนนะคะ พี่เปิ้ลนะคะก็ได้รับมอบหมายจากท่านประกันสังคมจังหวัดนะคะให้ไปสอบข้อเท็จจริง บุคคลทั้งสองนี้นะคะที่เข้าสู่ระบบบประกันสังคมก็มีชื่อคุณขวัญทิชาผาแก้วนะคะแล้วก็นายอโนไทยแดนดง ได้รับข้อเท็จจริงมาแล้วค่ะว่า ไม่เคยนะคะไม่เคยทำงานที่กรมชลประทานในโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาแม่ยมไม่เคยรับเงินเดือนหรือค่าจ้างไม่เคยกรอกใบสมัครแต่อย่างใดทั้งสิ้นเลยค่ะนะคะเพียงแต่ ไปติดต่อขอกู้เงินกับคนที่ชื่ออ้อมชื่อเล่นนี้นะคะแล้วทำสัญญากู้เงินกันค่ะแล้วในการทำสัญญานั้นน่ะคุณอ้อมเนี้ยก็ให้ถ่ายภาพด้วยนะคะถ่ายภาพด้วยแล้วก็ให้ไปเปิดบัญชีธนาคารค่ะแล้วก็ เปิดบัญชีธนาคารแล้วก็ให้ทำ เอ ที เอ็ม ด้วยกรอกรหัส เก้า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  ทั้งสองท่านเลยค่ะนะคะ แต่ว่าทั้งสองท่านนี้ก็ไม่รู้ว่า คุณอ้อมนั้นน่ะไปทำเอาชื่อทั้งสองท่านเนี้ยมาขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกันตนแต่อย่างใดไม่ทราบเลยค่ะนะคะ ทางประกันสังคมก็เลยไปพบกับท่านผู้อำนวยการนะคะท่านผู้อำนวยการก็ได้แจ้งให้ทราบว่า ท่านก็ได้ทำบันทึกขอให้หัวหน้าฝ่ายและหัวหน้างานตลอดจนผู้ควบคุมงานทุกท่านนะคะให้ตรวจสอบเรื่องดังกล่าวและให้รายงานผลภายในวันที่หนึ่งพฤษภาคมหกสามนี้ค่ะนะคะในส่วนของการดำเนินการทางวินัยก็เป็นเรื่องของทางกรมกรมชลประทานต่อไปส่วนในเรื่องของสำนักงานประกันสังคมนั้นเราได้บันทึกแจ้งการลาออกโดยผิดกฎหมายของทั้งสองท่านนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับอันนี้เป็นประกันสังคมเรื่องของประกันสังคมนะเขาก็เล่ามาละเป็น ทีนี้เราก็ไป ทีมงานของเราไปที่ สำนักงานโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาแม่ยมหน้าสนามบินนี่ ก็ปรากฏว่าผอ.กลับบ้านไปแล้วไม่อยู่วันนี้เป็นวันศุกร์เนาะ วันศุกร์ก็คือวันเสาร์น้อย <laughs> เขาไปแล้วก็โทรศัพท์นะโทรศัพท์สอบถามในเรื่องนี้มันไปถึงไหนเอ้าทางท่านผอ.ก็ดีครับโทรศัพท์บอกมาอย่างนี้ครับฟังดู
เท่าที่ผมได้รับงานด้วยวาจานะครับ จากคณะกรรมการสืบข้อเท็จจริงนะครับ
ค่ะ
ก็คือคุณอรนุชหรือนางอรนุชเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อ่าเป็นลูกจ้างชั่วคราวของของโครงการแม่ยมด้วยเหมือนกัน นะครับตอนแรกผมก็ไม่รู้จักว่าเอ๊ะทำไม
อ๋อ
อ่ามาได้ยังไงอะไรเงี้ยครับก็คือเขาเอา ไปจ้างญาติเขา นะครับ
ค่ะ
เอาสิทธิ์ของคุณอะไรนะที่ที่ผู้ผู้เสียหายอะจำผมเป็นข่าวอะเนาะ
ค่ะ
อ่าคือเขาก็เอาไปเอาไปทำหลักฐานให้ญาติเขา
ค่ะ
คือญาติเขาเนี่ยจริงๆเนี่ยคือญาติเขาให้ไปทำงาน จริงๆแต่ว่าอายุ มันเกินที่ชลประทานจะจ้างได้
ค่ะ
นะครับเขาอายุเกินหกสิบทั้งคู่ครับเป็นผู้หญิงกับผู้ชายเป็นสามีภรรยากัน
ค่ะ
ซึ่งบ้านเขาอยู่อยู่แถวแถวไซต์งานนั่นแหละ
อืม
อยู่แถวแถวสูงเม่นนั่นนะครับ
ค่ะ
เออพอคุณ อรนุชเนี่ย ที่เท่าที่ทราบก็คือคุณอรนุชที่เป็นผู้ผู้ผู้ออกเงินกู้ใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ไหมครับใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออผมก็อ่า นั่นแหละที่ว่าหลักฐานผมนึกถามวันนั้นว่าหลักฐานได้มายังไงอะไรต่างๆเนี่ยก็หมายความว่า คุณ ที่ผู้เสียหายเนี่ยเอาหลักฐาน อ่าทั้งบัตรประชาชนทั้งรูปถ่ายทั้ง อ่าบัญชีธนาคารใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ่าไปไป ไปอ่าไปหลักฐานการกู้เงินจากคุณอรนุช
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
แล้วคุณอรนุชเนี่ย ก็ เอาหลักฐานของคนสองคนเนี่ย
ค่ะ
อ่าไปเหมือนกับไปสวมสิทธิ์ให้ให้ญาติตัวเองอ่ะ
ค่ะ
ไปสมัครชลประทานครับตอนนี้คือรายละเอียดที่ผมผมผมทราบแค่นั้น
อืมอืม
นะครับ
แต่พูดถึงค่ะ
แล้วเดี๋ยวเรื่องว่ารายละเอียดยังไงอ่าใคร อ่านอ่าเจ้าหน้าที่มาได้ยังไง
ค่ะ
ลักษณะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอให้คณะกรรมการ เอารายงานผมอีกทีเนาะ
ค่ะผอคะเพราะว่าอรนุชนี่เขาเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าหน้าที่ตรงชลประทานคะเป็นลูกน้องของผอ
ครับผม เป็นลูกจ้างชั่วคราวรายวันเหมือนกับอ่า อะไรอ่ะเหมือนกับที่เขาไปจ้างญาติเขานั่นแหละครับ เป็นลูกจ้างชั่วคราวรายวันเพิ่งเพิ่งเข้ามา
อืม
เป็นลูกจ้างได้ อ่าตอนวันที่สองมีนา
อรนุชนี่นะคะ
อ่าคุณอนุชนี่มาจ้างที่เป็นลูกจ้างชั่วคราวรายวันของของอ่าทางเนี่ย
ค่ะค่ะ
วันที่สองอ่าแล้ววันที่สิบ สิบเจ็ดมั้งครับเขาก็เอาเอาหลักฐานของ คนสองคน
ค่ะ
อ่ามาให้ญาติเขาเอามาจ้างที่ว่าอายุเกินเนี่ยนะครับสองคนเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ค่ะตอนนี้ท่านผอจะเอาอรนุชออกจากงานไหมคะหรือว่ายังไงคะ
ออกไปแล้วครับออกไปแล้วครับผมให้ออกหมดแล้วครับตอนนี้
ให้ออกหมด
ก็ถือว่าครับออกตั้งแต่
อืมค่ะ
วันที่อ่ายี่สิบเจ็ด หรือยี่สิบแปดเมษายนที่ผ่านมาถ้าพอมันเป็นข่าวพบปรากฏว่าสื่อไปสื่อมาใครไปใครเนี่ยก็ให้ออกหมดแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ อืมให้ออกแล้วนะคะ
ยกเลิกการจ้างหมดครับให้ยกเลิกการจ้างหมดแล้วครับ
อ๋อค่ะ กรณีอ่ารายอื่นมีไหมคะลูกน้องของท่านนอกจากอรนุชแล้วมีคนอื่นไหมคะ
อ่า ผมให้เขาตรวจสอบและรายงานนะครับที่ deadline เมื่อเมื่อวันนี้
ค่ะ
ตอนเช้า
ค่ะ
ก็ทุกคนก็แต่ละฝ่ายก็อ่านมาหมดนะครับว่าที่จ้างอยู่ปัจจุบันเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
นะครับจนถึงปัจจุบันเนี้ย ก็มีมาทำงานจริง ไม่มีกรณีสวมสิทธิ์
ค่ะ
อย่างที่เป็นข่าวครับอันนี้คือผมก็ได้รับรายงานเอกสารมาทุกอย่าง
ค่ะ อืม
ครับครับ
ค่ะค่ะ
เนาะเดี๋ยวถ้ารายละเอียดยังไงถ้าจะเพิ่มเติมก็เดี๋ยววันวันที่ห้าเนาะ
ค่ะ ได้ค่ะ
อ่า
อ่านี่อันนี้คือคือของผอผอไพโรจน์นะไพโรจน์เขาชื่อไพโรจน์ครับโรจน์วงสูงนี่ โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาแม่ยมโอ้มันหลายโครงการมันหลายอันเนาะชลประทานนี่อ่ะทีนี้จาก จากผอโครงการส่งน้ำเรื่องของชลประทานละ เราก็มาที่ตำรวจอีก พอดี จะให้ผู้กำกับเขาพูดหน่อยมันเป็นยังไงบ้างเรื่องนี้พอดีผู้กำกับ ก็ไม่อยู่ก็เลยโทรศัพท์สอบถามท่านบอกอย่างนี้ นะครับ โทรศัพท์มาทางโทรศัพท์นะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่โยงใยกันหลายส่วนขั้นตอนของพนักงานสอบสวนขณะนี้ ได้สอบปากคำพยานหลักฐานไปหลายปากแล้วและจากการสอบสวนผู้เสียหายก่อนหน้านั้นก็เป็นการกู้ยืมเงินจากนาง จากนางอนะมาแล้วก็มอบหลักฐานให้นางอไปหมดอ่ะผู้ที่กู้นะเขาก็ให้ไปเปิดบัญชีก็อย่างที่เราเล่าไปนะครับให้ไปหมดแล้วทีนี้เราก็สอบสวนก็ได้ความมาเยอะแหละครับ เอ่อเอา เอาเนี่ยหมายถึงว่าเอาผู้ที่ถูกกล่าวหาเนี่ยนางอเนี่ยมาสอบสวนละ ก็ยอมรับสารภาพ ว่าได้ทำจริงอะไรจริงก็คือจะรับสารภาพหมดอะทีนี้ผู้กำกับเขาบอกว่าอย่าเพิ่งสรุปเพิ่งแจ้งข้อกล่าวหา เราเสาะแสวงหาความจริงไปก่อนนี่ยังมีเวลาเยอะ คือเขาก็ให้เหตุผลแบบนี้ถ้าสมมุติว่าแจ้งข้อกล่าวหาปุ๊บเนี่ย ส่งสำนวนเลยนะทำสำนวนเสร็จ ภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงต้องส่งสำนวนส่งฟ้องศาลเลยเงี้ยส่งอัยการ อัยการฟ้องไม่ฟ้องไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่เขาบอกว่ายังยังไม่แจ้งข้อหา จะสอบเอาต้นตอมันก่อนขยายผลไปนะครับเพราะเรื่องนี้มัน มันก็มีเลสไนอยู่นะ เออเพราะว่านางอเนี่ยตามที่ตามที่ผอ.ชนเนี่ย โครงการส่งน้ำเนี่ยเขาให้สัมภาษณ์ก็บอกว่านางอเนี่ยก็เป็นลูกจ้างชั่วคราวเหมือนกันเออนี่ทีนี้ลูกจ้างชั่วคราวแบบนี้นะครับโอ้โหจะเก่งถึงขนาดว่าเอาใครเข้างานก็ได้ออกงานก็ได้ มันก็น่าฉงนสนเท่กันอยู่ต้องสอบกันไป มันต้องโยงกันหลายฝ่ายถ้าไม่ได้รับความร่วมมือจากที่ไหนหรือใครร่วมมืออะไรนี่มันเป็นไปไม่ได้เขาว่าอย่างนี้ นะก็ต้องสอบสวนหาหลักฐานให้ชัดเจนก่อนนะให้ชัดเจนให้แจ่มแจ้งแดงแจ๋ก่อนว่าใครบ้างที่มีส่วนรู้เห็น เออในเรื่องนี้นะจริงๆถามผอ.
โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาแม่ยมท่านก็บอกว่า จากการสอบสวนไปเนี่ยก็ไม่มีแล้วนะคนที่ที่เป็นลูกจ้างแล้วไม่ได้ไปทำงานเนี่ย ไม่มีละจะมีก็สองคนเนี่ยนะครับก็นั่นแหละเนาะเขาก็ยังปักไม่ปักใจว่ามีหรือไม่มีก็ไม่รู้นะ แล้วก็มีหลังจากข่าวนี้เรานำเสนอไปข้อมูลจากอีกหลายส่วนหลายหน่วยงาน เข้ามาเลยเพียบ เอาอันนี้ก็มีอันนั้นก็มีอันนี้ก็มีเอาชื่อไปโดยเฉพาะลูกจ้างชั่วคราว โอ้โหมีเยอะครับมีหลายที่หลายแห่งไม่เป็นไร ใครร้องเรียนมามีหลักฐานแบบนี้ไปแจ้งความแบบนี้เราก็ว่ากันไปตามนั้นนะครับอ่ะเราจะติดตามมาให้ท่านดูกันอีกครั้งต่อไปนะครับ